สวัสดีค่ะ คลิปนี้ต่อเนื่องกันจากคลิปที่แล้วนะคะเพื่อนๆ คลิปที่แล้วไปเก็บเห็ดโคนหลวงหรือภาษาใต้บ้านพี่เรียกเจ้าเห็ดชนิดนี้ว่าเห็ดปลวก นี่ค่ะ วันนี้ก็เลยถือโอกาสล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็เอามาฝากเพื่อนๆให้ดูกันชัดๆจ้าว่าลักษณะเห็ดปลวกหรือเห็ดโคนหลวง ลักษณะเขาเป็นแบบนี้จ้า นี่ค่ะดูกันเลยค่ะ เห็ดปลวกหรือเห็ดโคนหลวงนะคะ ถ้าเกิดทางใต้บ้านพี่จะนิยมนำมาทำเป็นแกงผัด ต้มกะทิหรือว่าแกงส้ม แต่วันนี้พี่มีเมนูสมัยโบราณเรียกว่าเมนูคลังโปยาตายยายนะคะ เมนูคนแต่แรก เมนูคนแต่แรกหมายความว่าเมนูครั้งปู่ย่าตายายนะคะ ที่ทำทานกันอันดับแรก ได้เห็ดมาแบบนี้ แกะเลยค่ะพี่น้อง แกะเป็นชิ้นๆนะคะ แกะดอกเห็ดแบบนี้เลย ในส่วนของการดอกนะคะ หรือว่าการเฮ็ดนี่ค่ะ ก็เก็บไว้จ้า เดี๋ยวเราค่อยมาหั่นกันอีกทีจ้า ตอนนี้ก็คือเด็ดค่ะ เด็ดดอกไป ขนาดของการเด็ดดอกก็แล้วแต่ค่ะ บางคนชอบชิ้นใหญ่ บางคนชอบชิ้นเล็ก แต่ข้อบอกก่อนว่า เวลาเด็ดอะค่ะ อย่าให้เล็กเกินไป เพราะว่าเวลาแกงเห็ด เห็ดเขาจะยุบอีกทีจ้า แล้วก็เพื่อนๆรู้ไหมว่าเมนูแกงเลียงเคยเห็ดปลวกวันนี้ นับว่าเป็นเมนูที่ดีต่อสุขภาพมากเลยทีเดียวค่ะ เพราะในแกงของเห็ดปลวกวันนี้จะไม่ใส่ไรมากเลยค่ะ เป็นแกงของคลังปู่ย่าตายายที่ทำง่ายมาก แต่ว่าร่อยมากๆค่ะ เราต้องการดึงความหวานของเห็ดปลวกสดๆกัน เลยไม่ต้องมีขั้นตอนยุ่งยากมากมาย นี่ค่ะ อันนี้ต่อมาในส่วนของรากเห็ดที่เราเด็ดดอกออกแต่เดียวเราก็นำรากเห็ดหรือโคนเห็ด มาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาตั้งน้ำแกงนะคะ พอน้ำแกงเดือดได้ทีแบบนี้ ก็ให้พี่น้อง นำหัวหอมนะคะ หัวหอมแดงบุพอแลกใส่ลงไป แล้วก็ตามมาด้วยกะปิหวานนิดนึง แล้วก็กะปิแกงนิดนึง ใครจะไม่ใส่กะปิหวานก็ได้นะคะ แต่พี่แอบใส่ลงไปนิดนึงค่ะ ตั้งให้น้ำแกงเดือดค่ะพอหัวหอมสุกแบบนี้หัวหอมพอสุกแล้วเขาก็จะออกไส้นะคะสีของหัวหอมจะเปลี่ยนจากสีม่วงเป็นไส้แบบนี้แล้วก็นำเห็ดใส่ลงไป ผีใส่ในส่วนของโคนลงไปก่อนนะคะแล้วก็ตามไปด้วยดอกเห็ดค่ะ นี่ค่ะคนให้ดอกพอจมน้ำแกงสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ปรุงรสได้เลยค่ะเติมเกลือแล้วก็ชูรสนะคะอย่างละนิดค่ะไม่ต้องมากนะคะ เหมือนที่บอกค่ะพี่น้องคะเมนูนี้เป็นเมนูที่ ทำง่ายมากไม่มีขั้นตอนยุ่งยากเลยค่ะเสร็จแล้วเราก็ตั้งให้เห็ดเข้าเดือดสักพักนะคะ นี่ค่ะ ดูไปจนกว่าพอเห็ดเดือดแล้วก็เห็ดสุกได้ที ให้พี่น้องสังเกตเอาเองนะคะแต่ก็ควรแกงเห็ดครั้งละประมาณไม่ต่ำกว่า 10-15 นาทีอย่างต่ำนะคะพี่น้องในน้ำแกงเดือดจัด เสร็จแล้วก็ยกลงได้เลย นี่ค่ะ ง่ายมากๆค่ะตักเสิร์ฟเลยนะคะ เหมือนที่บอกพี่น้องว่าเมนูนี้ทำง่ายแต่รสชาตินะคะร่อยมากเพราะว่าเห็ดปลวกสดๆเขาจะมีความหวานอยู่ในตัวของเห็ดอยู่แล้วเราไม่ต้องเอาเครื่องปรุงอะไรมากมาย มาเพิ่มเติมเข้า เราต้องการแค่ความเป็นธรรมชาติรสชาติพื้นๆรสชาติของเห็ด 100% กันเลย นี่ค่ะเสร็จแล้วแกงเลียงเคยเห็ดปลวกหรือภาษากลางเรียกว่าแกงเลียงเห็ดปลวก ฝากพี่น้องกดติดตามกดเป็นกำลังใจกด Subscribe ให้ด้วยนะคะเดี๋ยววันหลังพบกันใหม่กับเมนูอื่นๆวันนี้สวัสดีค่ะ